ใครมาหลังจาก7ไม่หมายถึงพวกพี่อ่ะพวกน้องครูแบมนัดยังไงเรื่องของครูแบมแล้ว พวกพี่พรุ่งนี้ใครมาหลังจาก7:15ปั๊บก็ ไม่ต้องเล่นไม่ต้องลงเพราะว่าจะเคลื่อน
อ้าวน้อง น้องยืนดีๆเลย
พยายามมาให้ไว
จะถ่ายรูปไปให้พ่อให้แม่ดู
ทั้งหมด ถ่ายรูปแถวทั้งหมดแถว ตรง จัดแถว เอ้ยพี่ทำไงโยจัดแถว เงียบเงียบเดี๋ยวโดนตบปากหมดแถวตรง ตรงอยู่ ไปทำไง โยทั้งหมดจัดแถว ไอ้แบบนึงน้องไม่สะดุ้งเลยโยทั้งหมดจัดแถว
น้องเฮ่ตามเลยลูก
สั้นๆม้วนๆไม่ใช่เฮยาว ไอโยจัดแถว หมดแถวตรง ใครพูด ตบปากไป5 ที อ๋อลืมไปจะให้วิดพื้นลืมไป ไม่ได้ตบปากพูดผิดนั่นมันในเวลาเรียนเอาเงียบ เดี๋ยวต่อไปให้วิดพื้น ทั้งหมดแถว มีเสียงอีกมีเสียงอีกมีหันซ้ายหันขวา โยจัดแถว แถวตรง ไม่เป็นไรไม่เป็นไรน้องไม่เข้าใจทั้งหมด นิ่งดิตรงนะหันทำไมอ่ะ ไม่เข้าใจคำว่าตรงเลยตรงก็มองนี้จะหันไปทำไมอ่ะน้องเขายังตรงเลย พี่ไม่นิ่งเลยว่ะ ทั้งหมด set up on off พร้อมเพลงชาติ เหมือนเอาจริงนะเพลงชาติ1 1 2 1 ตรงไว้อย่าหันทำไมต้องหันน่ะทำไมยังอยู่ในแถวทำไมเสร็จแล้วต้องหันน่ะตรงไว้สิครับ เตรียมพร้อมเดี๋ยวมาหาเรื่องนะเดี๋ยวประธานเขาจะกล่าวเปิดเสร็จแล้วเขาจะตีฆ้องพอเขาเปิดเสร็จแล้วเขาตีฆ้องปุ๊บเราเริ่มเลยเตรียมพร้อมหมด on off หาเลิกไม่ต้องเร่งนะครับเอาให้มันนิ่มๆให้เสียงมันกลมๆอย่ากระแทกอย่าแบบตัดสั้นมากไป1 1 2 1 อย่าแป๊กดิแป๊กเราตัวหวังไอ้ตัวไอ้เพิ่มความหวังตรงเสียงโดโดอะไรฟาซอนฟาเลโดเราโดเลโดลาซอนมีเพราะฉะนั้นอย่าแป๊กเราอยู่หน้าด้วย